กดเข้าไปที่ K Cyber Trade นะคะ จากนั้นเนี่ย กดไปที่ More แล้วไปที่ Conditional Order ตรงนี้นะคะ เมื่อกดไปแล้วเนี่ยจะเป็นการตั้งคำสั่งซื้อแบบมีเงื่อนไขนะคะ อย่างอันนี้เราจะตั้งเป็น buy เนาะ เพราะเราต้องการจะซื้อเนาะเป็น stop order นะคะ ก็คือเราจะเอาราคาล่าสุดที่มันมากกว่า trigger price หรือว่าราคาน้อยสุดที่มันน้อยกว่า trigger price ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราอยากจะซื้อเนาะ ก็คือเราต้องการจะซื้อราคาน้อยๆนะคะ เราก็กดเป็นอันที่สองเนาะ เราก็จะเห็นนะคะว่าราคาล่าสุดคืออยู่ข้างบน trigger price คือตรงนี้นะคะ แล้วก็น้อยกว่าก็คืออยู่ข้างล่างเนาะ ก็คือถ้าลงมันมาลงมาถึงตรงข้างล่างตรงนี้เนี่ย มันก็จะสามารถซื้อได้อัตโนมัตินะคะ เราก็กำหนดราคา trigger price ของเราได้เลยนะคะ ว่าเราจะซื้อในราคาที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือเราต้องซื้อในราคาที่น้อยๆกว่าราคาหุ้นณตอนนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ volume ก็คือใส่จำนวนหุ้นของเราที่ต้องการจะซื้อนะคะว่าเราต้องการจะซื้อกี่หุ้นนะคะ เราก็คิดคำนวณเอาเนาะสำหรับเงินบาทที่เรามีนะคะ เมื่อได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดวันที่นะคะก็คือจะให้มันเนี่ยเปิดออเดอร์ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าถึงวันที่นี้แล้วคำสั่งมันยังไม่ได้หรือว่าหุ้นมันยังลงมาไม่ถึงนะคะ มันก็จะยกเลิกโดยอัตโนมัตินะคะ เราก็ใส่รหัส พี ไอ เอ็น ของเราได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กด submit เลย เพียงเท่านี้นะคะก็เป็นการเปิดออเดอร์ซื้อขายนะคะ โดยเราไม่ต้องมาตั้งออเดอร์ใหม่เนาะคือถ้ามันมาในราคานี้เนี่ยก็สามารถซื้อได้โดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราต้องการจะขายเนี่ยเราก็ทำเหมือนกันทำวิธีเหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะสำหรับการตั้งคำสั่งซื้อขายเนาะ โดยที่เขาเนี่ยก็จะอธิบายเป็นรูปภาพแผนภาพข้างบนแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถดูตรงนี้ได้เนาะสำหรับออเดอร์ที่เราเปิดทิ้งไว้นะคะ มันก็จะขึ้นมาตรง more ตรงนี้เนาะเป็น conditional order นะคะแล้วก็สถานะของเรานะคะก็คือ waiting trigger นะคะ ก็คือการเปิดคำสั่งทิ้งไว้แล้วเนาะ